สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ cheezetvdiy ในเทปที่สองเอ
อ่า
อ
ส่งตรงมาจาก
ส่งตรงลงมาจากดอเลยจากดอจากดอ
จากอะไรนะ ทะลึ่งอีกแล้ว
นะ จากดอ
ทะลึ่งอีกแล้ว
จากจากดอลงเออดอลงมา
อ๋อดอย อ๋อ
อ่า ลงมาตรงนี้เลยอ่า
อ่าแล้วไหนอะของฝาก
นี่ของฝากได้มาแล้วเจ๊
เนี่ยนะ ขึ้นไปถึงดอยเอามาแค่เนี้ย
ของได้
เขาเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
เรียกว่าตู้ตี้
ฮะ
ตู้ติ้ง
ตุ้งติ้ง
ใช่
ตุ้งติ้งแบบชายเสื้อภูเขาชาวเขาอะนะ
อ่า อ่าใช่ใช่
ได้แค่เนี้ย
เอาอะไรอีกมา
เออเจ็บคอเอาน้ำได้เอาน้ำ
นะนะ
มากินก่อน
นากาลาโต
เอาน้ำธรรมดาไม่ต้องไป้แพงอะไรมากมาย
ไอ นากาลาโต
ก็บอกว่าไม่ต้องไปเสียของแพง
โอ้ ย นากาลาโต นากาลาโตกาลาโตกาลาโต โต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  นะนะนะ นะ กาลาโต นะนะนะกาลาโต กาลาโต ยังไม่เดือดเลยอู้
อ๋อ อ๋อ
อ่า
น้ำกำลังต้ม
จ้า
เอานึกว่าน้ำประเทศอิตาลี
นากาลาโต
ไอ้เราก็นึกว่าน้ำกาลาโต้แบบมาจากต่างประเทศ
นากาลาโตยังไม่ยังไม่เดือดเลย
กำลังต้ม โถไหนละไหนละเอามาก็ได้มามามา
นากาลาโตเราเดือดแล้วเดือดแล้วตอนนี้เดือดแล้ว
ไหนนะ อ๋อไหนกูดูโอ้ดีมากดูว่าเราเจ็บคอก็ต้มน้ำมาให้อะ
เดือดแล้ว น่ารักน่ารักน่ารัก
อู้ ลิ้นพอลิ้นพอ
ลีพอ
ลิ้นพอเลย
ไม่ใช่นะลีพอ นี่มาน้ำร้อนโนลีพอ
ลิ้นพอ
ไม่ใช่ลีพอ
มันร้อนลิ้นกูพอเลยลิ้นลิ้นกูร้อนมากเลยลิ้นพอ
อาลีพอ อาลีพอ
เออลิ้นพอว่ะลิ้นพอ
อ๋อ ดูลีพอ
มันร้อนเกิน
อ๋อ
อืม
อ่าถ้าต่ออุปกรณ์อุปกรณ์ของเรานะคะที่จะต้องมีก็คือ
แหม อุปกรณ์ มีอะไรบ้าง ไอก่อนบ้าง
พูดแบบปกติแล้วกันนะ
เอออ่ะ
โอเคค่ะ อุปกรณ์ของเรานะคะที่ต้องมีนั่นก็คือนี่ค่ะตุ้งติ้งแบบนี้นะคะซึ่งเราได้มาจาก
ตุ้งติ้ง
เชียงใหม่นะคะเราไปตลาดวโรโลมา
อ๋อ
แล้วก็ได้อันนี้มา
ถ้าใครย่านนั้นจะรู้จักดีเอาแล้วถ้าคนอยู่ภาคกลางอยากได้อะ
ใช่ ก็สามารถซื้อได้เหมือนกันค่ะที่พาหุรัต
ที่ไหน อ๋อเขาก็มี
ใช่เขาก็มีขาย
import ส่งตรงมาจากดอย
ส่งตรงมาจากดอยเลยอย่างนี้นะคะก็จะเป็นลายแบบว่ามาจากภาคเหนือหน่อยอะไรอย่างนี้
เอ อ มีหลายสี อ่า พวกนี้คุ้นๆเขาจะชอบเอามาเหมือนแบบบางทีแขวนป้ายใช่ไหมหรือว่าตาม่แบบขอบมัวขอบอะไรอย่างเงี้ยที่เราเคยเห็นกันบ้าง
อ่าใช ถูกต้อง ซึ่งสมัยก่อนจะมีช่วงหนึ่งที่ฮิตแบบว่าเป็นแบบที่ห้อยโทรศัพท์เนาะอ่าก็จะเป็นแบบนี้ได้แล้วก็นี่ค่ะมีเสื้อยืดค่ะ
เออใช่ใช่ใช่ เออ ใช
แบบนี้
แต่อันนี้จะเป็นทรงเหมือนสมัยนิยมตอนนี้เล่ยคือเป็นแบบเอวลอยเอวลอยแบบว่าเหมือนวินเทจเพราะเดี๋ยวนี้คนชอบใส่เป็นพวกเอวสูงไง
ใช กำลังฮิตเลย ใช่ค่ะ ถูกต้องใช่
อ่ามันจะได้ขึ้นมาพอดีกัน
ได้ดูบอกว่าเห็นสวดทรง
อ่านิดนึง
ใช่แล้วแล้วก็มีอันนี้ค่ะ
เข็มหมดชุดชุดเย็บนะคะ
เข็มหมุด แล้วก็กรรไกร
แล้วก็กรรไกรแครอทอ๋อเหรอเอาเห็นวางนึกว่าใช้แครอทด้วยอ้าวอ๋อ
จะเย็บผ้า มา อันนี้ ไม่ใช่จะเย็บผ้า
เออ
เราจะเริ่มโดยที่เราจะใช้แถบผ้านี้นะคะเดี๋ยวหาด้านที่ถูกต้องก่อนด้านที่ถูกต้องมันจะเงาเงาสวยๆด้านนี้
อืม ด้านนี้อ่า
หนูก็คิดว่าหนูจะ
ทำยังไงดี
ทำเสื้อเป็นแบบว่าเอ๊ะมีแบบกลิ่นอายกลิ่นอายเล็กๆอาจจะอาจจะติดตรงนี้แล้วก็อาจจะใช้ผู้ตุ้งติ้ง
เออ เอาตุ้งติ้ง เอาสีชมพูดีกว่าไหม
สีชมพูล้วนดีกว่าเดี๋ยวว่าเดี๋ยวสีมันจะชนกัน
เออเอาเอา เออเดี๋ยวมันจะแบบเยอะแยะไปหมดเกินไป
ใช่ก็เดี๋ยวจะต้องการทำจะต้องมีการภาพวางก่อนว่าเอ๊ะเราจะเริ่มตรงไหนยังไงไง
ชึบ
โอเคไหม
โอเค
โอเคจากนั้นเราก็หมุดเลยค่ะแล้วก็ยึดด้วยเข็มหมุดของเราเราเริ่มด้วยตุ้งติ้งอันนี้ก่อน
มา
นี่วิธีหมุดก็หมุดจากด้านล่างขึ้นมาด้านบน
อ๋อ มาช่วย
ถ้าอยากให้รวดเร็วเราก็
ด้านล่างมาด้านบน
หมุดสองอันซ้อนกันเลยก็ได้หนู
ต้องติดกันไหมอ่ะไม่เว้นช่วงใช่ไหม
ติดกันไหม อ่าเว้นช่วงก็ได้ฮะ
อืม
อ่ะเราก็กลัด อืม
แต่อันนี้เหมือนเป็นตุ้งติ้งที่เขาแบบว่าประยุกต์มาแล้วเนาะให้ใช้งานเพราะถ้าเป็นพวกของแท้นี่คล้ายๆชุดที่ pipo ใส่
ใช่ค่ะประยุกต์มา ใช่ มันจะเป็นอย่างนี้
จะมีบางทีเขาก็จะมี detail แบบว่าใส่เลื่อมไปแล้วเพราะพวกนี้เขาชอบ่งานฝีมือเนาะก็จะเป็นตุ้งติ้งแบบนี้เออ่ถ้าใครไปภาคเหนือเคยเห็นแบบนี้ก็เลยจะแบบดูแบบประยุกต์มาอีกทีนึงเอาไว้แบบสำหรับงานตกแต่งโดยเฉพาะนะคะ
ใช ใช่ ใช ถูกต้อง บางทีเขาก็ไปแต่งแบบชายผ้าม่านอะไรอย่างนี้
ใช่คือถ้าใครคิด create อย่างอื่นเนี่ยนะคะก็ลองไปทำอย่างอื่นดูก็ได้เนอะจะเป็นกระเป๋าจะเป็นแบบ
ใช่ อ่า
เครื่องประดับต่างๆพวกกุญแจหรืออะไรอย่างนี้เนาะจะเอามาแค่ตุ้มๆก็ได้แต่วันนี้แบบ pipo ชอบแบบเต้นไงเออให้แบบ
ใช่ชอบเต้น
ให้มันแบบตุ้งติ้งตุ้งติ้งนิดนึง
หนูว่านะเดี๋ยวเราทำทีละอันดีกว่าเราจะเอาแถบผ้าออกก่อนเพราะเวลาเย็บเนี่ยต้องเย็บทีละอันอยู่แล้ว
อืม จ้ะ อ๋อนะอันนี้เอาก่อน
แน่ ใช่ ชึบชึบ
นี่
แล้วก็เราจะนี่แหละสีชมพูไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราจะเข้าเครื่องนะคะนี่แล้วกันเอาทำทีละด้านแล้วกัน
ถ้าใช้จักรเนี่ยมันก็จะเพิ่มความเนียบขึ้นนะคะสำหรับใครที่แบบใช้เป็นใครใช้ไม่เป็นก็ไปหาป้าจักรแถวบ้านก็ได้เนาะป้าจักรป้าจักรแบบถีบแป๊บเดียวปรื้สอะไรอย่างเงี้ย
ด้าน ใช่ค่ะ ป้าจัก ใช่ จากมันนี้ดีมากค่ะเหยียบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเสร็จเลย
อ่า
สามารถหาซื้อได้ที่พินช็อปนะคะ
ใช่
ดูสิคะใช่แล้วเราไม่ต้อง
แล้วก็ดึงเข็มหมุดออก
อะไรเลยทีเดียว แค่จับเฉย
ถ้ามีเวลาก็เปลี่ยนได้เป็นสีชมพูนิดนึงนะคะ
ๆอ๋อ
พ่อตั้งใจค่ะพ่อตั้งใจ
หนูอยากได้จักรเย็บผ้าที่มีเสียงเพลงจังเลยเย็บไปแล้ว
เฮ้ยไม่เชยไปเหรอนี่ตั้งแต่ฉันเกิดเลยนะเนี่ยเพลงนี้ฉันได้ยินเนี่ย
อะไร
เออ ไม่ว่าจะเปิดการ์ดปีไหนก็เพลงเนี้ย
อันนี้แถบแรกเสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้ว
เดี๋ยวต้องตัด
เปลี่ยน อันไหนดีเดี๋ยวเลือกต่อไปเป็นแถบอันนี้ใช่ไหม
ฮะ
ใช้อันใหญ่นี่เลยเนาะจะได้เต็ม่เต็มอ่า
ใช อ่า
น่ารัก
น่ารักดีอ้าวอ้าวอันนี้เดี๋ยวต้องตัดได้ที่ไว้เริ่มเย็บ
นี่ สีสดใส นี่อันนี้มากลัด
เดี๋ยวเราเริ่มจากด้านนี้ดีกว่านะคะเพราะว่าเราเย็บจะได้ง่าย
งงนิดนึง โป้ต้องไปกินแครอทเพิ่มอีกนะเพิ่มวิตามินเอมองไม่เห็น
ทำไมอะคะมันจะ
จะเอาด้านหลังมาเป็นด้านหน้าตลอดเลยเนี่ย
อ่าแล้วก็กัดเหมือนเดิมค่ะ
กัดลงไปเลยค่ะอ๋อเหรอ่กลาด
ไม่ใช อืม
นี
อืม่
ประยุกต์ประยุกต์บ้าง
นี่ค่ะ
ตัดอย่างนี้อ๋อพอเย็บเสร็จก็เสร็จเลย
ใช่
ต้องเย็บสองด้านไหมอ่ะ
อันนี้เหรอคะใช่
หรือว่าแค่ด้านบนแล้วอันนี้กระเดิดกระเดิด
สองด้านดีกว่าเพื่อความสวยงามและความเป็น
อ่า จะบอกว่าเนี้ยบ
ใช่ค่ะ
เนี้ยเหรอ จะบอกว่าเนี้ยบเนี้ยเหรอ
<laughs> ถูกต้อง
ปกติเอะอะยิงปืนกาวตลอด
พักหลังเห็นไหมคะไม่ค่อยได้ใช้เลยปืนกาวคืออะไรอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออเป็นสาวเนี้ยบขึ้น จริงๆพูดถึงก็อยากให้คนหันมาแบบใส่เสื้อผ้าแนวนี้เหมือนกันเนาะเพราะจริงๆชาวเขาเนี่ยก็ถือว่าเป็นเสื้อผ้าแนวที่แบบเป็นพื้นเมืองของไทยเป็นชุดประจำชาติเหมือนกันนะคะเพราะว่าอย่างต่างประเทศเนี่ยเขาก็มีการเอาลายต่างๆเนี่ยไปประยุกต์ใช้กับ
ใช่ ถูกต้อง
Fashion สมัยใหม่กันแล้ว
ค่ะ
วันก่อนพี่ไปเปิดดูมีคนนึงใส่กางเกงยีนแบรนด์อะไรไม่รู้แหละต่างประเทศอาจจะเป็น local brand อเมริกาเป็นแบบชายขากางเกงอะโป้พับขึ้นมาแต่พี่แบบดูแล้วแบบเป็นผ้าไทยอะคือเราจำลายได้ว่าเป็นผ้าไทยเลยแล้วก็แบบถ่ายอยู่แบบตาม
อืม ค่ะ อ่า ใช่
Fashion เมืองนอกอะแบบรู้สึกว่าเจ๋งมากทำไมแบบคนเราต้องคอยตามเขาไม่คิดเอามาใส่กันก่อนอะไรเงี้ยใช่ไหมพวกชุดผ้าไทยที่ประสบความสำเร็จในเวทีต่างประเทศที่เห็นได้ชัดก็จะมีนี่พวกงานประกวดอะไรอะ
อ๋อ ใช่ ถูกต้อง
Miss Thailand Universe ก็จะมีช่วงปี
อ่า
สองพันเก้า
ใช
ชื่อน้อง่อะไรนะไข่มุกปะ
ไข่มุก
เออไข่มุกที่เป็นชุดประจำชาติของไทยจะเป็นชุดชาวเขา
ค่ะ
แล้วก็ได้รางวัลที่สามมาด้วยในปีนั้น
น่า
และสังเกตเวลาคนไทยไปประกวดชุดประจำชาติจะได้รางวัลตลอด
ถูกต้องเพราะชุดเรามีความละเอียด
ใช่ไหมอย่างอื่นเราจะไม่ค่อยได้ใช่มันคือมันจะสวยงามคือทุกอย่างมันจะแบบสมดุลกันหมดแล้วอะสวยนะคะ
ถูกต้อง
อยากให้แบบสนับสนุนกันนิดนึงจะบอกว่าแนวเนี้ยเขาเรียกต่างประเทศ ต่างประเทศเวลาที่เขาฮิตแนวเนี้ยเขาจะเรียกว่า tribal นะคะ เป็นสไตล์แบบเผ่าเผ่าเมืองนอกก็จะมีคือหลายประเทศที่จะมีเผ่าเป็นของตัวเอง
อ๋อ
ไม่ว่าจะเป็นแอฟริกาเอยมีหลายอย่าง
อ๋อ
ถ้าอย่างในแบรนด์ไทยให้ยกตัวอย่างก็น่าจะมีอิชชูโซดาอิชชูเนี่ยเขาจะออกแนวอินเดียถูกไหม
อ่า ใช
ออกแน่วแบบพาราตะ หรือว่าบางทีเขาก็ inspire มาจากแบบหลาย ๆ ที่ที่ดูเป็น่แบบพื้นเมืองหน่อย
ใช
แต่มาทำให้วัยรุ่นใส่ และอย่างโซดาเนี่ยก็ออกออกเป็นแนวแบบแอฟริกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออก็คือเป็นแนวพวกลูกไม้สีสันลายเผ่าต่างๆนะคะ ก็เอามาแบบ mix and match ได้
ใช
เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งมัวไปชื่นชมกับชาวเผ่าต่างประเทศ
่
เพราะของไทยเราก็เจ๋งเหมือนกัน
อืมไม่แพ้ชาติใดในโลก
อืม ใช่บางทีเขาเอาเสื้ออย่างเงี้ยไปใส่กางเกงยีนขาดขาดพี่เคยเห็นเป็นแบบฝรั่งใส่ทำไมเราต้องแบบรอแต่งตามเขาถูกป่ะแบบเห็น่เขาแต่งแล้วสวยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ใช
ผ้าชาวเขานี่ไปถ่ายขายที่เมืองนอกแพงมากเลยนะปอเพราะว่าเขาถือว่าเป็นงานฝีมือไง
จริงเหรอ อ๋อก็จริงนะเนี่ย
ทุกอย่างที่เออเขาจะดูตรงเนี้ยรายละเอียดเนี้ยจะเป็นงานฝีมือนั่งเย็บมือหมดเลยนะ
ใช
แล้วบางทีถ้าใครอยากจะไปซื้อเนี่ยให้ไปดูตามโครงการหลวงของเอ่อพระราชินีของอะไรเงี้ยที่เคยไปซื้อมาทำ thesis
่ ของพระราชินี ของสมเด็จย่า
ตอนจบค่ะตอนเรียนจบทำ thesis เกี่ยวกับชาวเผ่า
อ่า
ไม่ได้เป็นดีไซน์เสื้อผ้าเกี่ยวกับชาวเผ่านะ คือแบบเราทำ
ค่ะ
corporate design คือเป็นพวกออกแบบถุงในร้าน
ค่ะ
ออกแบบโลโก้ฉลากอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เราก็ทำให้มันเป็นทันสมัยมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็เอาลายพวกเนี้ยมาทำให้ดูเป็นแบบวัยรุ่นอะไรอย่างงี้ คือทุกอย่างสามารถเอามาประยุกต์ได้
อ
อืม
ื ม นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ
เสร็จแล้ว เย
เป็นแบบนี้้ นี่น่ารักใช่ไหม
นี่เป็นชาวเขาประยุกต์
ใช่
อืม
หรือบางคนอาจจะแบบว่าอยากใส่คู่กันก็ลองทำกระโปรงหรือกางเกงที่เป็นชายแบบนี้ก็ได้เนาะ
อ่าใช่ใช่ลองดู แต่ทีนี้อยากรู้แล้วว่าเสื้อออกมาเป็นอย่างนี้เราจะใส่ให้เข้ากับยุคใหม่
ใช่
ออกไปเที่ยวห้างแบบวัยรุ่นวัยรุ่นได้ยังไง เพราะฉะนั้นติดตามในเบรกหน้าค่ะ เดี๋ยวให้ pipo ไปเปลี่ยนชุดแป๊บนึง โอเคป่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ เจอกันเบรกหน้า